ครับก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผลิตภัณฑ์ DTD Racing นะครับ ตอนนี้ออกมาอีกตัวแล้วครับ คือ Suzuki Raider นะครับ อันนี้เป็นล้อซี่ลวดนะมานำเสนอคือล้อซี่ลวดนะครับ ก็คือดุมตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นดุมตรงรุ่น นะครับ ดุมตรงรุ่นก็คือ เดิมทีจานของเขาเนี่ย จะอยู่ที่โต300 มิล แต่อันนี้เราดีไซน์ก็คืออยู่ที่220นะครับ แต่ถ้าลูกค้ายังเป็นจาน300อยู่ อันนี้ฮะ อันนี้คือจานโต300ก็สามารถ ใช้ได้เลย อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องแปลงนะครับ สามารถเอาไปใช้จานโต300ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรา มันจะมี นะครับ ตัวล้อหลังก็คือตัวนี้ครับนี่ ล้อหลังนะครับ ล้อหลังนี่ครับ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ นะฮะ อันนี้ตรงรุ่นเลย ตรงกลางพร้อมกันหมดนะครับ อันนี้ใช้เบรกได้จริงอะไรได้จริง แล้วเราก็ มี อันนี้ ก็ใช้ล้ออะไรอ่ะล้อ DTD เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นล้อ DTD ตอนนี้ DTD ออกผลิตภัณฑ์ก็คือล้อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นล้อหน้าล้อหลัง นะครับ หน้าใช้ที่ลวด184นะครับ อันนี้หลังก็คือ157นะครับ อันนี้ตรงรุ่นเลย นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้มันมีส่วนประกอบก็คือ อันนี้เป็นส่วนประกอบครับ อันนี้เราจะมีดุมหน้านะครับ อันนี้คือดุมปืนด้าน นะครับ พร้อมอัดลูกปืนตามปกติ ถ้าเป็นดุมชุดของเราจะอัดลูกปืนทุกชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นดุมหลัง ซึ่งดุมหลังของเราเนี่ยนะฮะจะแถมสเตอร์ นะครับ ของเราจะมีสเตอร์แถมด้วย ดุมสเตอร์แถมด้วย พร้อมลูกปืน พร้อมใช้งาน พร้อมขึ้นที่ลวด นะครับ อันนี้เรามีพร้อมเลย อันนี้เป็นดุมด้าน อันนี้อีกตัวก็คือ ดุมเงา นะครับ อันนี้เป็นดุมสีเงาหรือดุมกึ่งกระจกนะครับ พร้อมอัดลูกปืนนะครับ นี่มีสเตอร์มีน็อตมีแถมน็อตเลยฮะสวยนะครับ อันนี้ดูได้เลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับเนี่ย อันนี้ผลิตภัณฑ์ DTD นะฮะกึ่งเงากระจกจริงๆนะครับเนี่ยนะมีตัวนี้สติ๊กเกอร์ DTD Racing นะฮะ Manufacturing มายืนยันรับประกันคุณภาพเหมือนเดิมครับ ภายใต้การสินค้าของ DTD นะครับ อันนี้เป็นนำเสนอในปี 2020 นะครับ อันนี้ฝาก ผู้ชมด้วยนะครับว่าสินค้า DTD นะครับดุมชุดดุมตรงรุ่นอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นของ DTD เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ